อ่ะสวัสดีครับ คงยังจำกันได้เนาะสำหรับเพื่อนๆนะฮะ <laughs> อันนี้นะฮะดอกสองนะครับนะดอกรักดอกที่สองนะอยู่บ้านนะครับ ก็เพาะดอกไม้ขายนะฮะต้นไม้ขายนะสารพัดเลยนะครับถ้าหากว่าใครจะสั่งจองนะโทรมาเลยนะครับนะฮะโทรมาเลยนะฮะเบอร์อะไรนะคน
ศูนย์แปดสี่
อันอีก
แปดหนึ่งแปดสองหกแปดหก
อันนี้เลยโทรมาเลยนะครับนะฮะมีทุกอย่างเลยนะครับ เพราะว่าเขาเป็นคนชอบดอกไม้นะสำหรับดอกหนึ่งนะครับ เขียนเพลงครับ <laughs> ถ้าหากว่าใครสนใจเพลงนะครับ ให้ติดต่อมาหาอาจารย์ดอกรักนะครับ แต่ถ้าหากว่าสนใจดอกไม้นะครับเอาไปหาดอกที่สองเลยนะฮะอ่ะเดี๋ยวดอกรักจะดูนะครับว่ามีต้นอะไรบ้างนะฮะ นี่เลยนะฮะนี่เลยนี่เลยนะฮะนี่นะฮะเยอะแยะไปหมดนะฮะนี่นี่นี่เรียกไม่ถูกหรอกฮะ อ่ะคุณลองบรรยายที่มีอะไรบ้างคุณ
ให้คนดูเขาดูเป็น
หาคนดูเป็นใช่ไหมฮะอ่ะนี่เลยสนใจดอกไหนนะครับนะฮะบอกมาเลยนะฮะบอกมาเลยนะฮะนะจะส่งให้เลยนะครับ ส่งทางไปรษณีย์ก็ได้นะฮะนะฮะเพราะตอนนี้เขาส่งกันอยู่แล้วไปรษณีย์นะฮะนี่เลยฮะ
ต้นคุ้มนกคุ้มก็มี
เหรอฮะ อ่านี่เลยนี่เลยนี่เลยอะไรนะ
อันนี้กวักมรกต นี่กวักมรกต
ไหนไหนเนี่ยเหรอกวักมรกตเหรอเนี่ย
อ่ากำลังสวยนะครับ
อันเนี้ยเหรอกวักแล้วก็กดใช่ไหม <laughs> อ่ะดูซิดูซิอ่ะบรรยายซิอ่ะ
ชวนชมก็มีนะครับ
อันไหนชวนชมไหนฮะ
มีชวนชม
เนี่ยเหรออันนี้ชวนชมนะครับนี่ชวนชมนะฮะ
มีอย่างรากสูงก็มี
อันไหนรากสูงเป็นไงขอดูหน่อยสิ
อันนี้โชว์รากนะครับ
อันนี้โชว์รากเนี่ยนะ
นี่นะโชว์ราก
อ๋อนี่โชว์รากอ๋อเขามีวิธีใช่ไหมฮะ
มีวิธีโชว์ราก
อ่าเห็นเห็นคุณอวดพี่อยู่อ๋อแล้วมีอะไรอีกมีอะไรอีกมีอะไรอีก
โชว์ราก
อ่าโชว์อ่าดูซิดูซิ ละพัดเลยดูซิดูซิ
อันนี้ถุงเงินถุงทอง
ถุงเงินถุงทองเนี่ยเหรอไหนเนี่ยเหรอเนี่ยเหรอ
แต่เป็นถุงสวยเห็นไหม
อ๋อเนี่ยเหรออ๋อ อ๋อครับผม อ่าแล้วนู้นล่ะข้างในนู้นล่ะนะอะไรนู้นน่ะอะไรเนาะเขาเรียกเนาะสีชมพูชมพูน่ะที่มีราคา
อันนี้ จงอาง
จงอาง
อันนี้จงอางป่าร้อยเปอร์เซ็นต์
เนี่ยนะอ๋อฮะอ๋อโอ้ไม่ดุจังเลยเนี่ยจงอางป่านะฮะ
อ่าอันนี้จงอางป่า ร้อย ร้อยเปอร์เซ็นต์
แต่แล้วนี่อะไรสวยๆเนี่ยเนี่ยเนี่ย
อันนี้ก็ค้าขาย
เนี่ยเหรออันนี้ค้าขาย
ต้นกวัก
ค้าขายอ๋อนี่แหละอ๋อคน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 ดูเขาจะรู้เลยใช่ไหมว่า
ต้นกวัก
เป็นดอกอะไรบ้างอันนี้คืออะไรเอ่ย
อันนี้นกคุ้ม
นกคุ้ม เหรอฮะอ๋อเนี่ยนกคุ้มครองอ่ะ
คุ้มครอง ดอกที่สีออกสี สีม่วงนะสวยนะ
เนี่ยเหรอฮะเหรอ มีแต่นกคุ้มอ่ะนกเขาไม่มีเหรอ นี่กระถางนี่ก็สวยนะนี่นี่นี่เห็นไหมฮะอันนั้นมีอะไรเอกดูซิดูซิดูซิ
อันนี้สาวน้อยปะแป้
อันไหนอันไหนฐานะปะแป้งเนี่ยเหรอฮะอ๋อ
ง
สาวใหญ่แก้ผ้าไม่มีเหรอ
อันนี้อีเหนา อันนี้อีเหนาอีเหนา
โอ้นี่สวยเนี่ยเนาะ
เหนา
โอ้พี่ก็อยู่บ้านแต่ไม่ได้มาดูกับคุณสักที
อันนี้จันแดงเสน่ห์จันแดง
ไหนนั่นจันแดงเหรอนะเสน่ห์จันแดง
ใช่
อ่ะแล้วนั่นล่ะ
แต่อันนี้ไม่รู้จักชื่อ
ไหนล่ะอันนี้ไม่รู้จักชื่อ
ต้นนี้สวยนะสวยมากต้นนี้สวย
อันนี้เหรอ
อ่า
อันไหนละต้นไหนละซื้อมาสองพันน่ะ ต้นนี้เหรอ
<laughs> ต้นนี้แพง
เนี่ยนะซื้อมาสองพันนะอย่าบอกใครอย่าบอกใครเดี๋ยวจะไปขายห้าพัน
สวย
<laughs>
สวยสวย
เดี๋ยวดอกรักอยู่บ้านเราจะขายให้เกลี้ยงเลย
บอลดำก็มีนะเนี่ย
อันนี้อะไรนะ
บอลดำ
บอลดำ
อ่า
อืมบอลดำอ๋อนี่เลยนี่เลย
สวย อันนี้ก็ไม่รู้จักชื่อเหมือนกัน
แต่เนี้ยโอ้นี่สวยเนาะ
นี่สวยนี่สวย
โอ้นี่สวยเนี่ยเนี่ยเนี่ยเขาเรียกอะไรไม่รู้เนี่ย
สวยสวย
ถ้าหากว่าใครใครสนใจนะครับโทรมาตามที่
มีเยอะ
อ่าที่ที่ที่ดอกรัก อ่าบอก
กล้วยไม้ก็มีนะนี่กล้วยไม้ก็มี
เบอร์โทรไปนะไหนกล้วยไม้ไหนดูซิกล้วยไม้ไหน
กำลังสวยเลย
อันนี้เขาเรียกกล้วยอะไรอ่ะ เขาเรียกกล้วยอะไร
ไม่รู้ชื่อ กล้วยไม้
<laughs> ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่นะครับนะฮะกล้วยไม้เยอะนะฮะกำลังศึกษาอยู่นะครับแต่ไม่รู้กล้วยอะไรบ้างอันนี้ฝั่งนู้นล่ะฝั่งนู้นล่ะ
ก็เหมือนกันนี่ไง
อันนั้นมีต้นโพต้นโพมาจากไหนอ่ะ
ต้นโพก็มีต้นโพ
ต้นโพมามาจากวัดไหนอ่ะ ขโมยมาจากวัดไหน
ดอกตะแบก
<laughs> อะไรนะ
อันนี้สำหรับคนค้าขายนะครับ
ไหนไหนไหนเนี่ยเหรอ
จะมีกวนอิมแล้วก็กวัก ต้นกวักแล้วก็กาหลง
เนี่ยเหรอ จะอยู่รวมกันใช่ไหม
ใน กระถางเดียวในสามต้น สามต้นนะครับ
โอ้ อ๋อเท่าไรอะราคาเท่าไรราคา
ทัก inbox มาครับ
เอาทัก inbox มาราคาเท่าไรน่ะ สามอย่างรวมกันอ่ะ
ต้องทักมาครับราคา
ต้องทักมานะฮะ
มีอยู่แค่สองต้นนะ
อ่า อ๋อได้เลยได้เลย
กวักมรกต อืมสวย
เขาถามบอกว่าอยู่บ้านทำไมต้องใส่วิกด้วยเขาบอก <laughs> เซลเซล
อันนี้ต้นสตางค์นี่ต้นสตางค์
เจอตีนแน่กูในงานเนี้ย
อันนี้ต้นสตางค์นะครับ
อะไรนะ
สตางค์
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเอาดอกรักซูมเนี่ยเหรอ
กำลังสวยนะครับ
เนี่ยเหรอต้นอะไรนะ
ต้นสตางค์
อ๋อเนี่ยเหรอโอ้สวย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  โอเค
กำลังงาม
อ๋อไม่ค่อยรู้กับเขาหรอกแล้วนี่คืออะไรเนี่ยเนี่ยแขวนนี้เนี่ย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 
อันนั้นก็ไม่รู้
ผมไม่รู้อย่าง <laughs> ตายแล้วนะบางอย่างนะได้มาซื้อมานะเอามาเพาะนะแต่ไม่รู้นะครับว่าต้นอะไรบ้างนะฮะดูเอานะครับ
เทียนทองก็มีอันนี้เทียนทอง
ถ้า ถ้าหากว่าท่านใดที่ชอบปลูกต้นไม้อะไรนะ
อันนี้เทียน เทียนทอง
เทียนทองอ๋อนี่เลยนี่เลยนะเยอะแยะนะฮะเยอะแยะนะฮะ
ไม้เยอะ
อืมแต่ถ้าหากว่ามาช่วงระหว่างที่เจ้าของเขาไม่อยู่อยู่แต่ครูเพลงเอาครูเพลงไม่รู้นะครับเพราะว่าต้นไม้
อันนี้ อันนี้ช้างเผือกนะครับสวย
อันนี้ช้างเผือก
สวยใบ
เนี่ยเหรอโอ้โอ้มีแต่สวยๆเนาะจริงๆแล้วว่าอยู่กับต้นไม้นะเนี่ยแต่ไม่มีโอกาสได้เห็นนะดอกรักเรานะฮะมัวแต่เขียนเพลงนะครับคนหนึ่งชอบต้นไม้แต่อีกคนหนึ่งชอบประพันธ์เพลงนะครับ
อันนี้
นะฮะ
ไม่ไม่รู้ว่าเป็นอะไร
อันนี้คืออะไรเอ่ย
ต้นห่อเงินห่อทองหรือเปล่าไม่แน่ใจ
ห่อเงินห่อทองโอ้
คิดว่าใช่นะ
ชื่อเป็นสิริมงคลทั้งนั้นเลยอ่ะ
อ่าสวยสวยต้นสวยกำลังตั้งทรง
อือหืออือหือ เนี่ยนะอือหืออือหือ อือหืออือหืออือหือ
อันนี้ก็เหมือนต้น
นี่อะไรเอ่ย
อ่าหน่อไม้ฝรั่งแต่มันไม่ใช่ดอก
เนี่ยเหรอ
ออกสีขาว
เหมือนเหมือนอยู่เหมือนอยู่ป่าไม่ใช่เหรอดอกไม้ใบเนี้ย
อ่าอันนี้ของป่าอันนี้ของป่าร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
อ๋อ
อ่าแล้วก็จงอางเมื่อกี้จงอางก็ร้อยเปอร์เซ็นต์ของป่าร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
อ๋อ อ๋อเป็นของป่าเป็นของป่าอาถ้าหากว่าใครที่อยากได้ของของป่าจริงๆเลยนะฮะ
นี่ก็จงอาง
ก็ก็มาที่ไร่ดอกตะแบกเลยนะครับ
นี่ก็จง
นะมาที่อันนี้อะไรนะอะไรนะ
จงอางเหมือนกันร้อยเปอร์เซ็นต์
จงอางใช่ไหมของป่าใช่ไหม
ใช่ของป่าร้อย
อ๋อ จงอางบ้านจะมาดุเท่ากับจงอางป่าได้จังไดเนาะเนี่ยเนี่ยสวยนะสวย
คนก็ขายนะคนก็ขาย
คนก็ขายคนก็บอกว่าแถมฟรีไม่ใช่เหรอ
ขาย
นะฮะ <laughs> เยอะเลยนะฮะเยอะเลยนะฮะอืม
คนก็ขาย
พอดีกลับมาจากพิจิตรกันนะก็เลย เออนึกขึ้นได้เอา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  อ่ามือถือมาถ่ายคลิปดีกว่า เพื่อที่จะโปรโมทดอกไม้เนี่ยสวยๆทั้งนั้นเลยเนี่ยดอกไม้เนี่ยเนาะเนี่ยเนาะเนาะเนี่ยเนี่ยนะดอกรักเองอะเมื่อก่อนนะสมัยที่รุ่นๆนะชอบจังเลยดอกไม้นะแต่พอโตมากลับทิ้งได้นะฮะโอ้เมื่อก่อนนี้ลูกหลานเนี่ยมาเด็ดดอกไม้ดอกนึงนี่ร้องไห้ขี้มูกโป่งเนี่ยโกรธนะฮะแต่เดี๋ยวนี้ทิ้งได้นะฮะทิ้งได้แต่กลับมาจับปากกาแทนนะมาชอบเพลงอะไรอย่างเงี้ยนะมองดูนะฮะนี่นะฮะคือชีวิตของพ่อค้าขายลอตเตอรี่นะครับสำหรับดอกสองนะครับนะอยู่กับต้นไม้นะครับแต่สำหรับดอกหนึ่งนะครับอยู่กับสมุดปากกานะครับเพราะว่านะฮะเคยใฝ่ฝันมาว่าอยากจะเป็นครูเพลงนะครับสรุปแล้ว ตอนนี้ได้เป็นครูเพลงสมใจแล้วนะแต่ว่าเพลงยังขายไม่ได้อะไรเอ่ยอะไร
อันนี้ก็สวยนะครับ เหนาอีเหนาเหมือนกัน
อีเหนา
กำลังใบออกใบขาว
เนี่ยเหรอ อ๋อถ้าหากว่าท่านใดนะครับสนใจต้นไม้นะครับอ่ะ อ่าอ่ามาที่ไร่ดอกตะแบกได้เลยนะฮะอ่ะขอเบอร์โทรอีกรอบหนึ่ง
ศูนย์แปดสี่ เอาเบอร์เฟซดีกว่า
ฮะเบอร์เฟซ
สุนันนี่เกิดสิริเลย
สุนานิเกิดสิรินะครับเบอร์เฟซนะครับแล้วแล้วเบอร์ห้องอ่ะเบอร์ห้องอ่ะเบอร์ห้อง
ง่ายดี เบอร์ห้องไม่มี
เบอร์ห้องไม่มีให้ใครไม่ได้ <laughs> เพราะมีผัวแล้ว <laughs> ทั้งดอกรักทั้งดอกหนึ่งและดอกสองนะครับนะเบอร์ห้องให้ใครไม่ได้นะครับเพราะว่าสองคนนี้มีผัวแล้วจ้า